ครับจากร้านธวัชชัยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว D-Max นะครับสำหรับใครชอบแต่งสีดำนะครับ ตัวนี้ลงตัวมากๆนะครับ ติดเป็นครอบไฟหน้านะครับ สีดำแล้วก็เป็นตัวของกันตรงนี้นะครับ ที่มันเคยเป็นโครเมียมมาก่อนนะครับ มันก็จะออกมาเป็นสีดำแบบนี้เลย ดูดุดันขึ้นเยอะเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เวลาเราติดออกไปแล้วนะครับ งานมันค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนะครับ สีดำด้านนะครับ ดุขึ้นเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูข้างๆกันบ้างนะครับ ชิ้นข้างนะครับที่เป็นแบบนี้นะครับ ดำด้านนะครับ ใช้กุญแจได้ปกตินะครับ แบบนี้เลยนะครับ เว้นไว้นะครับ หลักๆที่เขาติดเบ้ามือจับกันนะครับ เป็นเพราะว่าบางทีเราเนี่ย เล็บเราไปข่วนอย่างนี้นะครับ เป็นรอยกันเยอะมากๆนะครับ แล้วการแก้สีนี้นะครับ ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ครับ เพราะมันเป็นสีพิเศษเฉพาะ D-Max ด้วยนะครับ ดูครับสีตัวนี้มันค่อนข้างที่จะสดมากๆนะครับ เพิ่งออกมา เวลาเราเป็นรอยนิดเดียวนะครับ เป็นปัญหาเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ติดเป็นตัวของโรบาร์นะครับ ของ Outlander นะครับ ขายาวนะครับ ประมาณนี้เลย ดูออฟโรดขึ้นอีกระดับนะครับ ดูแข็งแกร่งมากๆนะครับ ตัวนี้เราเจาะน็อตยึดไว้เลยนะครับ เป็นบุกรูนะครับ เรายึดเป็นบุกรูข้างในทำให้เวลาเราแกะหรืออะไรออกนะครับ งานจะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ไอตัวเกลียวนะครับ เวลาเรารับน้ำหนักนานๆนะครับ จะไม่หวานนะครับ ตัวนี้น้ำหนักไม่หนักมากนะครับแล้วแต่แข็งแรงนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีเป็นข้อไฟท้ายนะครับ แบบนี้เลย นะครับ ประมาณนี้เลยครับ นะครับ ดูโรบายอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวเราดูตรงกลางกันบ้างนะครับ นะครับ มันมีแขน3อันเนี่ยครับ เอาไว้มัดเชือกอย่างเงี้ยสบายมากครับ แล้วก็มีหูยึดของเนี้ยนะครับ เวลาเราจะมัดของที่มันมีขนาดใหญ่นะครับ ก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ หูตัวนี้มันเป็นพลาสติกนะครับ แต่ถ้าเป็นตรงนั้นมันจะเป็นตัวของ เนื้อเหล็กนะครับ ซึ่งมันจะแข็งมากๆนะครับ แข็งไม่แข็งเราลองดู นะครับ มันค่อนข้างหนานะครับ แล้วก็เนื้อมันเป็นทรายด้วยทำให้เวลาเราเจอกับ อะไรกระแทกแรงๆนะครับ มันก็จะ ไม่ส่งผลนะครับ นะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ ถ้าใครสนใจงานแบบนี้นะครับ ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ หรือโทรเบอร์ 055711701 นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่ให้โอกาสดีๆนะครับ ขอบคุณครับ